ตัวผลงานที่นำมาจัดแสดงเนี่ยจะเป็นเรื่องของ BCG ราชบุรีโมเดลค่ะมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีค่ะ โดยที่ทางคณะวิจัยนำผลผลิตไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง มีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากความร่วมมือกับพันธมิตรนะคะ แล้วก็องค์ความรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีชีวภาพหรือ Biotechnology มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ Functional Food นะคะ ในเรื่องของตัวน้ำส้มสายชูหมักจากน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวหมักเลียนแบบชาคอมบูชา แล้วก็มีมะพร้าวหมักเลียนแบบโยเกิร์ตแล้วก็ drinking yogurt ซึ่งก็จะมีกลุ่มของจุลินทรีย์ที่เป็นโปรไบโอติกรวมอยู่ด้วย อีกหนึ่งแนวคิดคือการเปลี่ยนน้ำมะพร้าวให้อยู่ในรูปของผงนะคะ เราก็เอาไปทดลองปลูกใบบัวบกนะคะ ไปเสริมในใบบัวบกก็พบว่าสร้างสารสำคัญได้ดีขึ้นค่ะ ในโครงการ BCG ราชบุรีโมเดลจริงๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการตรวจพันธุ์แท้ของมะพร้าวน้ำหอม การแปรรูปนะคะ แล้วก็การจัดการขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมมะพร้าวน้ำหอม ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ หรือคิดว่าแนวคิดนี้เนี่ยสามารถจะนำไปปรับใช้กับชุมชนของท่านได้นะคะ ก็พบกันที่งาน NAC ค่ะ
พบกับการประชุมวิชาการประจำปี สวทช ครั้งที่ 18 หรือ NAC 2023 กลับมา onsite เต็มรูปแบบวันที่ 28-31 มีนาคม รายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.nstda.or.th/nac